จังหวัดลพบุรีร่วมกับสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี กำลังเจ้าหน้าที่ทหารประชาชน พร้อมใจกันปรับภูมิทัศน์กำจัดผักตบชวาวัชพืช พัฒนาคูคลอง เส้นทางระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมครับ ช่วงเช้าวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา
ทำให้การระบายน้ำ
นายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เป็นประธานในการเปิดโครงการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชในแหล่งน้ำสาธารณะในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี
ติดขัด
ณ คลองสายบัว อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นการบูรณาการร่วมกันนะครับระหว่างจังหวัดลพบุรีกับสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี กำลังเจ้าหน้าที่ทหารและประชาชน นอกจากนี้นะครับยังมีการปรับภูมิทัศน์ของคลองสายบัวที่ถือได้ว่ามีประชาชนได้อาศัยอยู่สองฝั่งคลอง รวมทั้งยังเป็นเส้นทางหลักในการระบายน้ำในเขตตัวเมืองลพบุรี เวลาที่มีฝนตกลงมาอย่างหนัก รวมทั้งยังเป็นเส้นทางหลักในการระบายน้ำในเขตตัวเมืองลพบุรี เวลาที่มีฝนตกลงมาอย่างหนัก ขณะเดียวกันทำให้มีการระบายน้ำได้รวดเร็ว เพราะไม่มีสิ่งกีดขวาง พร้อมกันนี้ก็เป็นการลดการทำลายระบบนิเวศที่อาศัยอยู่ในน้ำและไม่ทำให้เกิดน้ำเน่าเสีย สำหรับผักตบชวานั้นเป็นพืชที่เติบโตได้เร็วครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความตื้นเขินของแหล่งน้ำ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ร้าย ภูมิทัศน์ก็ไม่สวยงาม ทางจังหวัดลพบุรีนะครับจึงได้มีการบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าดำเนินการกำจัดผักตบชวา และวัชพืชในแหล่งน้ำ รวมทั้งในช่วงนี้นะครับมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ก็จะส่งผลให้เกิดน้ำท่วม ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากการระบายน้ำซึ่งการดำเนินการดังกล่าวได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีในการนำเจ้าหน้าที่เครื่องจักรรถบรรทุกเรือกำจัดผักตบชวาขณะที่ทางศูนย์การทหารปืนใหญ่ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนได้ร่วมมือกันเป็นอย่างดีทีเดียวครับ